อ่า
คนละ โอเคครับ
ครับ อาจารย์เปิดรายการเลยครับ
ขอ สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่เรา จะมา วิเคราะห์ สถานการณ์บ้านเมืองพร้อมกันนะครับพร้อมทั้งเราเสนอแน่แง่มุมของ Dhamma เข้าไปวิเคราะห์ด้วยนะครับอันวันนี้ เรา ผู้ดำเนินรายการพิธีกรนะครับ ผมพระมหา Suraphet เมืองสุวรรณ
เออ ส่วนตัวกับผมนั้นมีชื่อว่า พระจักรภพ จักรพลปัญโย
ครับเราทั้งสองคนนะครับจะมา วิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองวิเคราะห์ข่าว ก็นำเสนอแง่มุมของ Dhamma นะครับ
อ่าครับ ซึ่ง วันนี้มีหัวข้อข่าวอะไรบ้างนั้น จะยกมาสักสองสามประเด็นแล้ว จะให้ท่านพระอาจารย์ได้ ยกข้อกับหัวข้อ Dhamma นะครับ วันนี้ข่าวมันก็มีเยอะแยะมากมายแต่ที่เราจะมาพูดกันในที่นี้ก็คือ มีสรุปเจ็ดวันอันตราย บอกไว้ว่า ในเจ็ดวันนี้ มีเหตุการณ์ที่ อย่างที่เรารู้กันครับ อุบัติเหตุเกิดจากความเมา เกิดจากความคึกคะนอง ดื่มสุรายาเมาคือกะว่าจะสังสรรค์กันให้จนลืม ความทุกข์การทำงานที่ผ่านมา แต่ผลสุดท้าย มันก็ลืมไปเลย ซึ่งในเรื่องนี้ที่ ประสบพบเห็นมาหรือว่าอ่านข่าวมาเนี่ย มันก็มีหลายจังหวัดที่ มีเหตุการณ์แต่มีจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยที่ไม่มีผู้เสียชีวิต คือจังหวัดตราด นอกนั้นมีรายละสองรายละสามราย ซึ่ง หัวข้อธรรมที่พระอาจารย์จะยกมาในวันนี้ก็คือ ให้เข้ากับประเด็นนี้ อาจารย์มีหัวข้อธรรมอะไรที่จะมานำเสนอในหัวข้อนี้บ้าง
อ๋อครับ ก็คือว่า จังหวัดตราดนี่อาจจะเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวน้อยครับ
อ๋อแต่มันมีเกาะช้างนะครับอาจารย์
ครับอาจจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวน้อยแล้วสังเกตดูนะครับว่าจังหวัดไหนที่มีผู้เสียชีวิตเยอะเนี่ย หนึ่งจะเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ
ครับ และจะเป็นทางประตูสู่หน้าด่านด้วยครับ
ครับ
อย่างเช่นพิษณุโลกนครสวรรค์อย่างนี้
แล้วก็เป็นทางผ่านด้วย
ครับ
คือคือเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาต้องเดินทางผ่านเพื่อไปภูมิลำเนาบ้านเกิดนะครับ
อ๋อครับ
ตรงตรงตรงนี้เนี่ยว่าทำไมทุกปีเนี่ยเราถึงมีผู้เสียชีวิตมากมายนะครับเพราะว่าคนเรา
มากครับ
ขาดสตินะครับพอ เฉลิมฉลองกันแล้วก็ขาดสติก็คือฉลองกันจนขาดสติฉลองได้ครับแต่ว่า บางครั้งเลยฉลองกันจนขาดสติ
ปีนี้ทำสถิติเพิ่มด้วยนะอาจารย์คือ
ใช่ใช่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มด้วยครับ
สามร้อยกว่าศพ ขาดสติครับทำไมถึงขาดสติก็เพราะว่า ขาดปัญญา
อ๋อ
ขาดปัญญาเข้าใจว่าเออ ขนาดไหนระดับไหนที่เราจะควรจะฉลองกัน บางคนฉลองกันแบบขาดสติจนไม่มีสติครับเพราะสติไม่มีปัญญามันก็ไม่มาครับ
แล้วในนี้มีอบายมุขด้วยนะอาจารย์มีคือ
อบายมุขมันคู่กันอยู่แล้วครับครับคู่กันกับสังคมไทยอยู่แล้วถ้าไม่มีพวกนี้
ดื่มสุรายาเมา
มันไม่สนุกนะครับ
อ๋อครับ
เราเราเรามองกันอย่างนั้นว่าไม่สนุก
สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยครับ มอไซค์ครับอาจารย์
ครับมอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่คนขี่คน
เป็นสาเหตุใหญ่เลย
คนใช้ก็จะเป็นวัยรุ่นครับวัยรุ่นก็รู้อยู่แล้วครับเป็นวัยคึกคะนองเป็นวัยที่มีพลังงานเยอะ
เขาบอกว่าเวลาก็คือจากสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเกิดเหตุบ่อยที่สุด
สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
ใช่ครับ
ครับช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ กำลังจะหัวค่ำครับเป็นช่วงที่แบบต่างคนก็ต่าง พอมีเวลาที่จะมารวมตัวกันฉลอง
อืม มันถึงแล้วใช่ไหมครับ
นะ
มันเข้าถึงแล้วใช่ไหม ฤทธิ์กำลังออกเลย
ใช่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 ดู
สุรามันถึงแล้ว อ่ะครับมาดู
ดูประเด็นข่าวอื่นบ้างครับมีอะไรเพิ่มเติม
ดู มาดูประเด็นข่าวต่อไปครับก็คือ นี่ครับอาจารย์
อะไรครับ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเราต่อกันที่ สาวซีวิกเลยนะครับ
ครับ
คือสาวซีวิกนี่พออ่านดูแล้วนี่ก็จะ เห็น ธรรมะในหัวข้อหรือว่ามันจะมีประเด็นข่าวอย่างนี้ครับคือว่าพ่อแม่นี่พาลูกไป รับทราบข้อกล่าวหาที่บชนแล้ว
ครับ
ทีนี้ ก็ไปสอบสวนกันแล้วก็ เสร็จจากบชนก็ไปสถานพินิจต่อ
ครับ
ในข้อนี้ที่ผมเห็นได้ก็คือว่า หนึ่งก็คือประเด็นความประมาทเขาบอกว่าหนูเสียใจมันเป็นอุบัติเหตุ
อืม
และสองก็คือ ลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยพ่อแม่ก็ยังรักเพราะฉะนั้น ในความประมาทนี้อาจารย์อาจจะพูดมาแล้วจึงอยากหัวข้อนี้ มันคล้ายกันแล้วความประมาทเอาพ่อคุณพ่อแม่ดีกว่า
ก็คือพ่อแม่นี่นะครับ
ครับ
ลูกจะดีจะเลวอย่างไรลูกก็คือลูกครับ
อืม
ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกไม่เคยเปลี่ยนแปลง นี่คือเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นชัดแล้วว่าความรักระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยคือตัดขาดไม่ขาดครับลูกจะดีจะช่วยไงก็คือยังรัก ใครจะมาว่าลูกตัวเองไม่ดีรับไม่ได้ครับแต่ว่าประเด็นนี้ที่เราควรจะคิดก็คือว่าเด็กอายุสิบหกขวบใช่ไหมครับ
อืม สิบเจ็ดครับในนี้บอก
เออสิบเจ็ดขวบนะครับสิบเจ็ดปีเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยปล่อยให้ลูกเนี่ยไปขี่รถได้อย่างไรซึ่งต่ำกว่ากฎหมายเขาระบุไว้ว่าต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ถึงจะมีสิทธิ์สอบใบขับขี่
ใช่ครับสิบแปดปี
แต่ในเนื้อข่าวเขาบอกว่า เด็กคนนี้ไปยืมรถซีวิกของเพื่อนนะ
อ๋อ
ทีนี้พอไปยืมเสร็จ อำนวยนิ่มมโนนี่ ตำรวจนี่ก็บอกว่า ถ้าพ่อแม่รู้เห็นเป็นใจ
อืม
พ่อแม่มีความผิดด้วยแต่ถ้าพ่อแม่ไม่รู้เห็นเป็นใจ ผิดเฉพาะลูกเพียงฝ่ายเดียว
อืม
ฉะนั้นแล้ว เอ่อในหัวข้อนี้ อีกฝ่ายก็มาสังเกตการณ์ด้วยครับ ก็คือทนายความจากมหาวิทยาลัยแถวท่าพระจันทร์
ครับ
ส่งมาด้วย ก็คือมาสังเกตการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
ทีนี้ประเด็นข่าวตัวนี้อาจารย์เรียบร้อยแล้ว ตีข้อหัวข้อทำเรียบร้อยแล้ว
ก็คือประมาทครับเขาว่าประมาทก็คือว่าไม่ใส่ใจเพียงพอพ่อแม่เนี่ยก็ถือว่าประมาทประมาทตรงไหนเขาว่าประมาทก็คือใส่ใจไม่เพียงพอต่อเรื่องนั้นๆคือถ้าถ้าเราเพิ่มความใส่ใจความประมาทมันก็จะไม่มีแต่นี้เขาเรียกว่าละเลยนะครับคือคือคือปล่อยให้ลูกไปทำอย่างนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถึงขั้นจะต้องเอารถไปรถของคนอื่นมาขับมาขี่ได้เนี่ยแสดงว่าเด็กคนเนี้ยคงจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ อืม แต่ผมคิดว่านะอาจารย์คือมันน่าจะเป็นวัฒนธรรมที่ติดตัวมาจากประเทศนอก ก็คือเขาบอกว่าไปเรียนอยู่ต่างประเทศนี่อาจารย์แล้วก็กลับเข้ามาในเมืองไทยอาจจะยังไม่รู้วัฒนธรรมประเทศไทยเอ่อดีพอสมควร
นั่นแหละ
และทีนี้ก็คืออาจจะรู้ส่วนหนึ่งแต่อาจจะยังไม่รู้ลึก
คือคือ เสรีครับ
ครับ แล้วทีนี้อ่าพอทีนี้ก็ถามคุณแม่ว่าจะส่งลูกเนี่ยไปเรียนที่ต่อที่ต่างประเทศอีกไหมแม่บอกว่าไม่ให้ไปแล้วเพราะว่ามีโรคประจำตัวต้องกินยาอยู่บ่อยๆ ส่วนลูกก็เสร็จแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพียงแต่บอกว่าหนูเสียใจมันเป็นอุบัติเหตุ
อืม
เราไม่เราทุกคนไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเอาละครับ เรามาดู
ก็ยังดีครับดีตรงที่ว่าเขาก็ยังสำนึกผิดว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันเป็นความผิดแต่ว่ามันก็เกิดความเสียหายเหมือนกัน
ข่าว อ่า ครับแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากไปขอโทษทุกฝ่าย
นี่ก็เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นครับว่า
ครับ เมาแล้วขับ
คือถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบเพียงพอเนี่ยเราไม่ควรที่จะที่จะอะไรที่เราคิดเราบางทีอ่ะเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับเราทำอะไรลงไปแล้วมันเกิดผลเสียแก่คนอื่นเนี่ยคนอื่นต้องมาเสียชีวิตเพราะเขาครับ
อืม อืม